อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมาพาเด็กๆไปเล่นเกมกันนะคะก่อนที่เด็กๆจะเล่นเกมคุณครูมีวิดีโอจะให้เด็กดูนะคะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูหรือยังคะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันก่อนแล้วเราค่อยมา เล่นเกมกันนะคะอ้าวพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาลหนึ่งที่น่ารักทุกคน ในวันนี้เราก็จะเรียนกันในหัวข้อเรื่องการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วัฏจักรของข้าว หนึ่ง เมล็ดข้าว สอง กล้าอ่อน สาม กล้าแตกกอ สี่ ตั้งท้องและออกรวง ห้า เก็บเกี่ยว แล้วก็จะวนกลับมาเป็นเมล็ดเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่าแต่ละวัฏจักรเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหน สำคัญมากแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ ระยะที่หนึ่ง เมล็ดข้าว เมล็ดข้าวประกอบไปด้วยสี่องค์ประกอบค่ะ องค์ประกอบที่หนึ่งก็คือ เปลือกข้าวหรือที่เรียกว่าแกลบ สอง ก็คือจมูกข้าวส่วนเล็กๆที่เด็กๆเห็นนั่นแหละค่ะ ส่วนที่สาม สีน้ำตาล ตรงนี้จะเรียกว่ารำข้าวค่ะ และส่วนสุดท้าย ส่วนที่สี่ จะเรียกว่าเมล็ดข้าวค่ะ ที่เราใช้รับประทานกันนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ การจะเลือกเมล็ดข้าวไปเพาะปลูกนั้น จะต้องเลือกเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์ มีเม็ดเต็ม ไม่ลีบ หรือมีศัตรูพืช เช่น มอดคอยกัดกินเมล็ดข้าวค่ะ ถ้าเมล็ดข้าวของเราสมบูรณ์ ต้นข้าวก็จะออกมาสมบูรณ์เช่นกันค่ะเด็กๆ ระยะที่สอง ต้นกล้าอ่อน ต้นกล้าอ่อนประกอบไปด้วยสี่องค์ประกอบค่ะ องค์ประกอบที่หนึ่งก็คือ ใบแท้ และสอง ใบเลี้ยง สาม เมล็ดข้าว และสี่ คือรากค่ะ ระยะกล้าอ่อนเริ่มตั้งแต่เมล็ดข้าวเริ่มงอกจนถึงมีใบ ห้าถึงหก ใบ หรือประมาณ ยี่สิบ วันหลังจากหว่าน การหว่านก็คือการนำเมล็ดข้าวโปรยลงในนาที่เราได้เตรียมดินไว้สำหรับการเพาะปลูกข้าวค่ะ ระยะที่สาม ต้นกล้าแตกกอ ระยะต้นกล้าแตกกอจะเริ่มตั้งแต่การปักดำข้าวจนถึงข้าวสร้างรวงอ่อน หรือประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ วันหลังปักดำ การดำนาคือการนำกล้าที่เราเพาะปลูกนั้นมาปักลงดินใหม่อีกครั้ง เพื่อให้ข้าวสามารถออกรวงสมบูรณ์แข็งแรง และยังเป็นการกำจัดวัชพืชที่เราไม่ต้องการออกได้อีกด้วย เพื่อไม่ให้วัชพืชเหล่านั้นมาแย่งสารอาหารในดิน ระยะที่สี่ ตั้งท้องและออกรวง ระยะตั้งท้องและออกรวง ระยะนี้จะเห็นต้นข้าวมีลักษณะกลมพองขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เป็นช่วงที่ข้าวจะส่งรวงพ้นจากกาบใบ ในระยะนี้ข้าวจำเป็นจะต้องใช้อาหารเพื่อสร้างรวงให้แข็งแรง จากนั้นข้าวที่เป็นน้ำนมจะพร้อมเปลี่ยนเป็นเมล็ดข้าวอย่างสมบูรณ์ภายในระยะเวลา หกสิบ วันค่ะ ระยะที่ห้า เก็บเกี่ยว เป็นระยะที่ข้าวสุกแก่เต็มที่ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ นับได้หลังจากข้าวออกดอกแล้ว ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน สามารถสังเกตได้จากรวงข้าว สามส่วนจากปลายรวงจะมีสีเหลือง และที่โคนยังมีสีเขียวอ่อนอยู่ เด็กๆก็ได้เห็นไปแล้วนะคะ ว่ากว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดเนี่ย ชาวนาต้องใช้เวลาในการเตรียมดินถึงหนึ่งเดือนเลยนะคะ และกว่าจะรอให้ข้าวออกเป็นต้นกล้า ก็ใช้เวลาอีกตั้ง ยี่สิบ วัน จากนั้นก็ต้องรอให้ต้นกล้าแตกกอจากการดำนาอีก สามสิบถึงห้าสิบ วันเลยค่ะ พอกล้าแตกกอแล้วก็ต้องรอให้ต้นข้าวเนี่ยตั้งท้องและออกรวงถึง หกสิบ วันเลยนะคะ ยังไม่พอแค่นี้นะคะ ข้าวออกรวงแล้วก็ใช่ว่าจะเก็บได้เลย ก็ต้องรอให้ข้าวสุกอีก เป็นเวลา สามสิบ วันค่ะ รวมๆแล้วเนี่ย ระยะเวลาในการปลูกข้าวครั้งหนึ่งเนี่ย ถึง หก เดือนครึ่งเลยนะคะเด็กๆ โอ้โห ใช้เวลานานขนาดนี้ เวลาทานข้าว เด็กๆก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ข้าวหก แล้วก็ต้องทานให้หมดทุกครั้งด้วยนะคะ เพราะชาวนากว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดเนี่ย ลำบากมากเลย เด็กๆขาในวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนในเรื่องอะไรกันต่อ เด็กๆอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไมน่าขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเด็กๆดูวิดีโอกันแล้วใช่ไหมคะ ใครที่ดูแล้วก็จะต้องเล่นเกมนี้ได้แน่ๆเลยใช่ไหมคะอ้าวก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงาน อันนี้ขึ้นมาเลยค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไป เปิดไปหน้าไหนเนาะเปิดไปหน้าไหนนะ เปิดไปหน้านี้ค่ะเด็กๆ เปิดไปหน้านี้ค่ะ นี่นะคะมันชื่อว่าเกมเรียงลำดับ ต้นการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะคะ เกมเรียงลำดับการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อก่อนเลยค่ะ ข้างบนนี้นะคะจะมีชื่อก่อนเล่นเกมนะคะ เด็กๆเขียนชื่อของเด็กๆเลย ถ้าเป็นเด็กผู้ชาย ให้เด็กๆวงกลมตรงคำว่าดอเด็กจุดชอช้างจุด ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงให้เด็กๆวงกลมตรงคำว่าดอเด็กจุดยอหญิงจุดนะคะ แล้วเด็กๆก็เขียนชื่อ พอเขียนชื่อไปแล้ว อย่าลืมค่ะ เราอยู่ชั้นอนุบาลสามนะคะ ทับอะไรเด็กๆก็เขียนไปด้วยนะคะอ่ะกติกา กติกาการเล่นเกมนะคะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ย เขียนตัวเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เขียนตัวเลขเรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าถึงห้านะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันนะคะอ่ะพร้อมหรือยังคะอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆเปิดหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเด็กชายก็วงกลมตรงดอเด็กจุดชอช้างจุด ถ้าเป็นเด็กหญิงก็ดอเด็กจุดยอหญิงจุดนะคะ ชั้นอะไรครูเปิ้ลอยู่สามทับห้าครูเปิ้ลก็จะเขียนเลขสามแล้วก็เลขห้านะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ โจทย์ก็คือให้เด็กๆเติมตัวเลขเรียงลำดับการเจริญเติบโตของต้นข้าวลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เมื่อกี้เราดู วิดีโอกันไปแล้วใช่ไหมคะ คลิปวิดีโอกันไปแล้วว่า ต้นข้าวจะเริ่มจากอะไรคะ วงจรชีวิตของต้นข้าวก็จะเริ่มจาก อะไรคะอันแรกเม็ดข้าวใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งลงไปเม็ดข้าวเปลือกต้องเป็นข้าวเปลือกด้วยนะคะ เขียนเลขหนึ่งลงไป พอ เอาเม็ดข้าวไปหว่านแล้ว ข้าวก็จะเริ่มเป็นยังไงคะ อ่าเริ่มงอกใช่ไหมคะ เริ่มงอกเป็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ เด็กๆก็เขียนเลข สองลงไปนะคะ พอต้นกล้าเริ่มงอก ต่อไปก็จะเริ่มการแตกกอ อันไหนเนาะ เริ่มแตกกอ แตกกอ แตกกอ อู้ อันนี้เองนะคะ ตรงนี้เด็กๆก็เขียนเลขสามลงไปเลยนะคะ อ่า พอต้นข้าวเริ่มแตกกอแล้วนะคะ ชาวนาก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ กำจัดวัชพืชนะคะ ต้นข้าวก็จะเริ่มออกรวงนะคะ เริ่มออกรวง อันนี้นะคะ เด็กๆก็เขียนเลขสี่ลงไปนะคะ พอออกรวงตั้งท้องออกรวงแล้วนะคะ เม็ด กาต้นข้าวก็จะเริ่มออกเป็นเม็ดค่ะ เราเรียกว่าเม็ดข้าวเปลือกเนี่ยนะคะ เป็นข้าวเปลือกแล้วเราก็จะเก็บเกี่ยวมัน ตรงนี้ก็จะเป็นเลขห้านะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ ใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้นะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้ เพราะว่าคุณครูให้เด็กๆดูวิดีโอก่อนหน้านั้นไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า วันนี้นะคะ รางวัลเด็กดี คุณครูจะให้เด็กๆไปพักผ่อนได้นะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่า เป็นยังไงคะ เกมของคุณครูง่ายไหมคะเด็กๆ ง่ายใช่ไหมคะ อ๋อ คุณครูปรบมือให้เลยค่ะ เด็กเก่งทุกคนนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ กลับไป พักผ่อนได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย